สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านพระเครื่องขนมหวานนะคะ วันนี้ก็จะมีของวิเศษของดีของหายาก ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ ก็จะเป็นสรีระหลวงปู่สีนะคะ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ ตัวจริงเสียงจริงนะคะ นี่นะคะ สรีระก็คือเป็นร่างกายของหลวงปู่นะคะ เป็นร่างกายของหลวงปู่ เมื่อสมัยตอนที่หลวงปู่ยังไม่ได้นอนโลงแก้วนะคะ ก็ทางวัดจะให้นอนทางโซฟาก่อน แล้วก็จะมีแมลงนะคะ มากัดที่เนื้อตัวของหลวงปู่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นผงหล่นมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นร่างกายของท่านนะคะ เป็นของวิเศษจริงๆนะคะ ของวิเศษมาก เป็นตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ หายากมาก นี่นะคะ นี่นะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดให้ชมกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือบูชามาตั้งแต่ปี 55 แล้วนะคะ แล้วก็จะมาแบ่งใส่หลอดแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นตลับแบบนี้นะคะ เป็นเลี่ยมแบบนี้นะคะ ก็จะราคา 3,500 บาทนะคะ ก็จะได้บัตรรับประกันไปด้วย แต่ถ้าจะเป็นหลอดแบบนี้นะคะ เลี่ยมทองแบบนี้ นี่นะคะ 9,500 บาทนะคะ อันนี้เป็นทองคำแท้นะคะ 9,500 บาท ถ้าจะเป็นหลอดแบบนี้นะคะ ก็ราคา 6,500 บาทนะคะ ราคา 6,500 บาทนะคะ ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ ของวิเศษหายากมากเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายค่ะทางนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ 064 นะคะ 4419878 เป็น ID Line ด้วยนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะคะ ตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ